สมมติทำยังไงถ้าบริษัทไม่มีรายได้
อ้าวอ้าวอ้าวแขกมาแล้ว เก็บที่นอนหรือยัง ไปเก็บมาด้วย โอ้ยแม่ เก็บอะไรไว้นักหนาคะ ทิ้งๆไปบ้างเถอะ
สวัสดีค่ะทรายค่ะ
นกค่ะ
ค่ะพบกับเราสองคนได้ในรายการลูกอีช่างเก็บนั่นเองนะคะว่าด้วยสารพัดเรื่องราวที่เราสองคนเก็บเอามาเล่าให้คุณฟังนะคะมุมหนึ่งจากนักวิจัยที่เก็บข้อมูลมุมของดิฉันก็คือคนชอบใส่ใจเรื่องของชาวบ้านเราจะไม่พูดว่าเราไปวุ่นวายเนาะเราเรียกว่าเราใส่ใจ
อืม ใช่ค่ะ
เราใส่ใจโลกทุกวันนี้มีเรื่องให้ใส่ใจมากมายกลับมาสู่เรื่องพื้นฐานตอนนี้หลายคนบอกว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันตึงเหมือนกันนะคือมันไม่ได้ถึงขั้นแบบ
อืม
ตัวแดงไปทั้งหมดแต่แบบเฮ้ยถ้ามันมีรายได้หลายทางเข้ามาก็จะดีหลายคนเลยเริ่มมองถึงเรื่องของการลงทุน
อ่า ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้มีหลากหลายมากออนไลน์นี่มันมีแพลตฟอร์มอีกเยอะแยะให้เราร่วมลง่มือทำรวมถึงภาคธุรกิจเนี่ยคือหลายคนอาจจะแต่ก่อนมองแต่ในเรื่องเพราะว่าต้องเปิดบริษัทต้องทำโน่นทำนี่เดี๋ยวนี้มันมีเยอะกว่านั้น
ใช อื ม ใช
มันไม่เห็นใครลงแบบว่าเรื่องทำธุรกิจแค่เนี้ยแค่ส่งของเนี่ย
่ อืม
ภายในใกล้ๆเนี่ยเขาก็คือลงทุนซื้อรถซื้ออะไรมันก็มีรูปแบบอะไรของมันอยู่
ค่ะ
อย่างของนกในทำบริษัทก็ต้องถือว่าเป็นการลงทุนใหญ่นะ
ค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกลงทุนในงานวิจัยคืออันนี้อยู่นอกโซนความรู้ดิฉันมาก
อืม
หรือว่าเป็นเพราะเราเรียนมา
ใช่มันเป็นความถนัดของเรา
เออเออ
คือเราก็ก่อนที่จะมาเปิดบริษัทเนาะอันนี้คืออยากจะพูดสำหรับทุกคนด้วยแหละที่ต้องการลงทุนเนาะ
อ่ะ มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งอยากจะทำให้มันงอกเงย
อ่า ใช่เราอาจจะต้องดูว่าเราเป็นคนที่ถนัดแบบไหนเออทั้งความถนัดด้วยทั้งนิสัยส่วนตัวด้วยอย่าง
อืม อ่ะจริง
ใช่ไหมอย่างบางคนเนี่ยอาจจะชอบของชอบความงามของสวยของงามอย่างเงี้ยเราก็จะมีการอัปเดตตลอดอัปเดตเรื่องของเครื่องสำอาง
อืม อืม
อัปเดตทรงผมเทรนด์ใหม่ๆ
เทรนด์ว่าเดี๋ยวนี้เขาทำอะไรยังไงกัน
เสื้อผ้าหน้าผมใช่ไหมถ้าสมมติว่าเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วเนี่ยเราจะรู้สึกสนุกไปกับมัน
อ่า
เราจะไม่รู้สึกเบื่อเออ
อ่าไม่ใช่แบบ อย่างเงี้ยเออ
อีกละอีกละอะไรอย่างเงี้ยเอออีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอย่างบางคนเนี่ยเขาก็อย่างเรามีเพื่อนๆเนาะบางคนก็จะชอบติดตามแบบหุ้น
อ่า
มากันทุกเช้าค่ะดูหุ้นขึ้นหุ้นลงกันหมด
เออเขามีเลย8 โมงเขามีเป็นรอบๆของเขานะที่ดูมีทั้งแบบระยะสั้นระยะยาวตัวไหนน่าสนใจ่
ใช่ใช่ อ่า ใช
เทรนด์โลกราคาน้ำมันอะไรอ่ย่างนี้อ่ะ
ใช แล้วเขาดู enjoy นะเขามีความสุขพอเวลาเขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบอะแต่พอเวลาเราไปนั่งดูกับเพื่อนอะเขาไม่
เออ ก็จริง
enjoy เลยอะเศร้าจังเลยอะอะไรจะมาเวียนหัวเนาะอะไรอย่างนี้
แบบมันเรามันน่าสนใจตรงไหนวะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะส่วนอันนี้คือฝั่งนกใช่ไหมฝั่งทรายเนี่ยก็จะเป็นสาย
ใช่ ใช่
influ
ค่ะ
เหมือนอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรทำ influ ทำช่อง YouTube เหมือนอย่างที่เราทำอย่างนี้ก็มีบางคนก็อาจชอบท่องเที่ยว
อ่า ค่ะ
อ่ะก็ไปท่องเที่ยวบางคนชอบเรื่อง beauty สวยงามบางคนเป็นคุณแม่มีลูกอ่ะก็แชร์เรื่องเลี้ยงลูก
เออ อืม
มีเรื่องอะไรอีกอ่ะกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็คือสารพันสารพันจะทำแต่ทรายว่าทั้งสองเรื่องเนี่ย
อ่า
สิ่งสำคัญที่ควรจะมีสม่ำเสมอก็คือเรื่องของ passion นั่นแหละว่าคุณต้องชอบจริงๆจนสามารถทำมันได้สม่ำเสมอ
ค่ะ ใช่อย่างของนกเปิดบริษัทเนี่ยการวิจัยมันก็มีหลายรูปแบบ
อืม
อย่างบางคนเนี่ยเขาก็จะเปิดการวิจัยที่อาจจะเกี่ยวข้องกับทางภาคธุรกิจไปเลยเป็นสายเศรษฐกิจไปเลยทำเกี่ยวกับเรื่องตลาดหุ้นการลงทุนดู customer
อืม อ๋อเขามีเป็นแบบ specialist เฉพาะทางไปอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่เขาจะมีเฉพาะทางของเขา
อ๋อโอเคโอเค
เขาหรือว่าอย่างบางคนก็จะเปิดบริษัทดูเรื่องของพวก pharmaceutical พวกของเรื่องของยาผลิตภัณฑ์ยาต่างๆ
อ่าคุย ก็จะมี contact connection ของฝั่งนี้เลย
อะไรแบบนี้ เขาก็จะมีห้องแลบของเขามีอะไรของเขาออกแบบโดยตรงอย่างของนกเนี่ยเป็นวิจัยถามว่าวิจัยด้านไหนก็วิจัยทางสังคม
อ่า เชิงมนุษยศาสตร์
ใช่ก็คือต้องเป็นเรื่องของการพัฒนาสังคมขององค์กรต่างๆที่เขาสนใจงานพัฒนาในด้านต่างๆอ่ะแบบเนี้ยก็คือสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้
อืม ซึ่งมันดีกว่าไหมคือเขาจะบอกว่าให้ทำงานในเชิงกว้างคือครอบคลุมหลายอย่าง
ค่ะ
หรือว่าเชิงลึกคือ specialist เจาะไปเลยเป็นอย่างเดียวอันไหนดีกว่ากันในฐานะที่แบบนกเคยเนี่ยเนี่ยลงทุนอยู่เนี่ย
นกมองว่าการเจาะให้ลึกลงไปเนี่ยมันก็ดีนะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่ควรปล่อยโอกาส
อืม อ
ให้มันหลุดลอยืไป
ม
เพราะว่าอย่างบางทีเนาะงานวิจัยบางอย่างเนี่ยมันคล่อมกันอยู่มันไม่ได้เป็นแบบอย่างของ
อย่างใดอย่างหนึ่งซะทีเดียว
ใช่ใช่อย่างที่นกเคยกำลังทำอยู่เนี่ยค่ะก็จะเกี่ยวข้องกับด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งถามว่า กับภาคการเกษตรสิ่งแวดล้อมกับภาคการเกษตรถ้าถามว่านกเรียนจบมาโดยตรงไหมก็ไม่
อืม
แล้วก็มันมีความเป็นวิทยาศาสตร์อยู่ในนั้นเหมือนกันเนาะ
อืม ซึ่งเราก็ไม่ได้ expert แบบ
ซึ่งเราก็ไม่ได้เก่งแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเรามีพันธมิตรเรามีคนที่เรา
เออ อืม
รู้จักเป็นผู้เชี่ยวชาญ
อือหือ
หรือเราอาจจะสามารถเป็น partner กับองค์กรอื่นๆที่เขามีความเชี่ยวชาญด้านนี้แล้วเรามาทำงานร่วมกันตรงนี้น้องมองว่าเราสามารถที่จะใช้ความเชี่ยวชาญในการวิจัยของเราเนี่ยไปผนวกรวมกับความรู้ความเข้าใจเรื่องของทางวิทยาศาสตร์การเกษตรเรื่องของการพัฒนาคุณภาพดินคุณภาพน้ำแบบนี้น้องมองว่ามันก็สามารถทำงานร่วมกันได้
อืม อืม ซึ่งก็เรียกว่าเป็นการขยายฐานโอกาส
ใช่
ของเราด้วยเราไม่รู้นี่เนาะวันหนึ่งว่าแบ่บว่าเราจะจับพลัดจับผลูเกิดปีหน้าสมมุติว่าอะไรดีอะเทรนด์
ใช่ค่ะ ใช
งานใช้อะไรอะงาน bio ต่างๆเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมาอย่างเงี้ยเราก็จะได้พอมีเครดิตมีอะไรที่เคยทำอยู่บ้างก็คือ
อ่า ค่ะ ค่ะ
อย่าเพิ่งไปปฏิเสธ
อืม
อืมไม่เอาดีกว่าค่ะ
ใช่อย่างบางทีเนี่ยทุกครั้งเลยค่ะนก จะบอกกับลูกค้าเสมอว่าเออมาคุยกันก่อน
อืม
อยากให้คุยกันก่อนว่าคุณมีความต้องการอะไรแล้วเราเนี่ยสามารถให้อะไรคุณได้บ้างบางทีการคุยกันแค่ผ่านอีเมลสองสามคำหรือว่าโทรศัพท์คุยกันสองสามประโยคเนี่ยเนาะเราไม่เข้าใจกันอะเราไม่รู้
อืม มันไม่รู้อ่ะ เนอะ อืมอืมอืม
แต่ถ้าอธิบายรายละเอียดของงานหรืออะไรแบบเนี้ยเราก็จะแบบอ่ะ เราจะได้มาดูกันว่าตรงไหนที่เราพอจะช่วยกันทำได้เพราะนกมองว่าอย่างน้อยเนี่ย
อืม
Product สุดท้ายของมันผลผลิตสุดท้ายของมันเนี่ยมันก็ทำออกมาเพื่อที่จะช่วยสังคมให้มันดีขึ้นอืม
อืมแต่มันก็มีจุดแบบนี้ด้วยไหมว่าเฮ้ยอันเนี้ยคุยแล้วอะไรแล้วไม่ได้จริงๆไม่ควรฝืนควรจะส่งต่อให้คนอื่นที่เขาเชี่ยวชาญกว่ามีไหมฉันคิดว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นเจ้าของงานเจ้าของบริษัทเจ้าของโปรเจกต์อ่ะ มันมีความทะเยอทะยานอยากจะทำให้ครบอยากจะทำให้ได้กว้างอยากจะ
ค่ะ
ต่อ connection รู้จักกับคนมากขึ้นแหละแต่มันก็ต้องมีจุดที่แบบเฮ้ยอันนี้ทำไปเปอร์เซ็นต์จะพลาดมันสูง
ค่ะ
มีข้อแนะนำอะไรตรงนี้ไหมคะว่าถ้าเราสเกลนี้เราอย่าเพิ่ง หรืออะไรอย่างนี้ไหม
คือจริงๆนกมองว่า อะไรก็ตามที่เราไม่ชัดเจน ถ้าเขาอธิบายเราแล้วเรายังมีความเอ๊ะอยู่เรายังมีข้อคำถามอยู่แบบนี้ค่ะอันเนี้ย
อืม อืม
ถ้าสมมุติว่าบางครั้งเนี่ยเขาติดต่อมาเราก็จะบางทีเราต้องยอมปล่อยเพราะว่าถ้าเขาไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลเราได้หรือเขามาเบลอๆใส่เราแบบนี้เนาะว่าเดี๋ยวเอาไว้รอเฟสถัดไป
อืม เออเออ ประมาณนี้ประมาณนี้แหละ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งการที่ตรงนี้แหละค่ะที่การเปิดบริษัทจะช่วยเราเพราะว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราไม่ได้ทำคนเดียว
อ่ะจริง
บางทีจะมีน้องๆในทีม
อืม
ตั้งคำถามเอาพี่แล้วมันที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงงบประมาณยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องตอบให้ได้ทุกคำถามตอนที่เราคุยกับน้องในทีมเนาะแต่ว่าถ้าสมมติมันยังมีข้อไหนที่มันไม่ชัดเจนแล้วเรากลับไปถามลูกค้าแล้วลูกค้าก็ตอบเราไม่ได้แบบเนี้ยเราจะ
อ่ะแล้วเราตอบไม่ได้ อืมอืมอืม อืม แบบเอ๊ะ
ถ้าสมมติเราไม่ say no นะนกจะบอกว่านกขอคิดตังค์เพิ่มเพราะว่าเราต้องเพิ
อืมอืม่
มความเสี่ยงมันมีความเสี่ยงที่เราอาจจะต้อง
อ่ะจริง เพราะบางทีเราต้องไปดีลกับ partner เพิ่ม่หาคนอื่นมาเติมอีก
ทำอะไรบางอย่างใช ใช่เราอาจจะต้องลงทุนอะไรไปบางอย่างไปเก็บข้อมูลเพิ่มที่เขาไม่ได้คาดหวังแบบนี้ค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ที่เขาไม่ได้บอกเราตั้งแต่ต้นแบบนี้อันเนี้ยเราบอกว่าเราขอเก็บเงินเพิ่มนะคุณโอเคหรือเปล่า
อืม ก็เป็นข้อแม้ที่แลกมากับความแบบ
ใช่
เออเพิ่งพอดีเพิ่งนึกออกเมื่อวานว่าอยากได้อันนี้ด้วยอ่า
อ่าใช่
ก็ได้ดิฉันได้รวมไว้ในค่าดำเนินการแล้วค่ะแบบนี้
ใช่ใช่ซึ่งบางทีนกจะคิดไว้ใน company fee ก็มี
อืม
บางทีก็อย่างที่เมื่อ EP ก่อนๆก็บางทีก็จะคิดเหมือนกับว่าคิดงบประมาณส่วนต่างเอาไว้สั
เผื่อเผื่อขยับขยับอ่ะฮะ
กประมาณ 10-20% เผื่อได้ถัวถัวกันไปอะไรแบบนี้ค่ะก็ถ้าสมมุติว่าพูดตรงๆว่าถ้าเขายอมจ่ายเขามีความเข้าใจตรงนี้นะเราก็จะอ่ะโอเคก็ยังทำงานด้วยกันได้บางทีมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยเราติดต่อผู้เชี่ยวชาญเพิ่ม
อือฮึ อืม อ่ะแล้วเราส่งต่อให้อ่ะฮะ
เราก็ต้องให้ค่าเสียเวลาเขาใช่แบบนี้ค่ะแบบนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราจะปฏิเสธไปเลยนะก็คือถ้าทำผิดหลักแบบจริยธรรมหรืออะไรแบบนี้เราก็คือจะ
อือฮึ ปฏิเสธเลย
ไม่เราจะเราใช่เราจะปฏิเสธไปเลยมากกว่าค่ะ
แล้วเราจะแจ้งเราควรจะแจ้งให้เขารู้ไหมว่าถ้าเป็นอันเนี้ยไม่ตรงกับ กติกาทางบริษัทเรา
ถูกต้องเราก็จะบอกว่าอันนี้ก็ไม่ตรงกับ operation manual ของเราใช่เราก็จะบอกค่ะ
ก็แจ้งเลยใช่ไหม เออ
เพราะว่าอย่างในcompany profile ของนกเนี่ยจะบอกเลยว่าเราจะดูเรื่องอะไรเป็นพิเศษแบบเรื่องของความโปร่งใสของข้อมูลจริยธรรมของการทำวิจัยแบบนี้ค่ะคือถ้าเขาแบบ
อืมอืม อืม อือฮึ คือถ้ามามีนอกมีใน
หรือว่าดูเหมือนกับว่าเอ๊ะดูแล้วเอาไปทำอะไรมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นกก็จะไม่ทำ
จะเอาไปทำอะไร อืม อ่าโอเคงั้นมาถึงเรื่องนี้ดีกว่าข้อควรระวังของคนที่คิดจะลงทุน สิ่งที่ควรจะรู้สิ่งที่ควรจะเช็คได้ก่อนที่จะแบบเอาเงินน้ำพักน้ำแรงของคุณเนี่ยลงตุ้มลงไปเนี่ยมันควรจะมีระวังข้อไหนบ้างทุกคนอยากเป็นนายตัวเองเราเห็นเยอะมาก
อืม ค่ะ ใช่
อยากเป็นสตาร์ทอัพอยากเปิด
อ่า
ออฟฟิศอยากเปิดร้านอยากเปิดนู่นเปิดนี่มีอะไรที่มันแฝงมาแล้ว
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ถ้าคุณไม่ลองทำจริงๆจะไม่รู้ไหมแต่เตือนไว้ก่อน
ที่อยากจะเตือนว่าสองเรื่องแรกสองเรื่องสำคัญนะคะเรื่องแรกคือเรื่องของทางกฎหมาย เราอยากให้แบบคุณมีไม่อาจจะไม่จำเป็นถึงขั้นต้องจ้างบริษัททนายความหรืออะไรนะแต่มีเพื่อนที่จบกฎหมายสักคนหนึ่งที่มีความรู้ด้านนี้ช่วยดูสักนิดหนึ่งเพราะว่าบางทีเนี่ย
อือฮึอือฮึ ช่วยดู อืม
สิ่งที่เราไม่คิดอะอย่างแรกเลยเนี่ยถ้าจะเปิดบริษัทคุณก็ต้องไปจดทะเบียนบริษัท
อ่ะถูกต้อง
ซึ่งมันก็ต้องมีเอกสารทางกฎหมาย
อ่ะถูกต้อง
นะคะทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่า ต่อไปเราจ้างคนเพิ่มต้องมีสัญญา
อืม
บางทีเราอาจจะบอกเอ้ยคนนี้ไม่โกงหรอกคนนี้เราไม่รู
ไม่หรอกเอาน้อง้มาไม่ต้องประกันสังคมก็ได้มั้งก็มีอะไรก็คุยกันเออ
อะไรเรา อันเนี้ยเราไม่รู้เนาะดังนั้นก็คือแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่น้องบอกว่าถ้าเราทำวิจัยเนี่ยค่ะมันเป็นข้อมูลของกลุ่มเปราะบางเยอะดังนั้นเนี่ยต้องมีการทำแบบต้องบอกให้ทุกคนเข้าใจร่วมกันว่าข้อมูลเปิดเผยไม่ได้นะ
เออ อ่า เออ ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่มีแบบว่าเอาไปเล่าเล่าเออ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 
ไม่ใช่ ใช่ ถ่ายในเฟซอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่ได้
เออ
อีกส่วนหนึ่งที่ต้องระมัดระวังแล้วก็เห็นหลายคนเจอมาแล้วแล้วก็เป็นทุกข์ใจก็คือเรื่องของภาษี
อืม ต้องนะคะ
ค่ะ รายได้นะคะ
แบบที่สุดนะคะเออ่ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรนะไม่ว่าจะ
ใช่ใช ใช่
เป็นบริษัทหรือว่าทำงานเป็นฟรีแลนซ์อย่างเราก็ตามศึกษาด้วยเพราะภาษีมีหลายรูปแบบ
ใช่ ใช่บางทีถ้าเรา
อืม
ไม่จ่ายเนี่ยต้องจ่ายแน่นอนอยู่แล้วคือผิดแน่นอนอยู่แล้ว
อ่ะโดนแน่คือวันนี้ไม่โดนอุ๊ยฉันไม่เห็นเคยโดนเลยรอก่อน
<laughs> ใช่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะได้ดูให้มันถูกต้องด้วยว่าเราจ่ายเงินให้กับพนักงานให้กับ
อืม ใช
คนที่มาทำงานกับเราเนี่ยโดยที่ถูกต้องเป็นธรรมหรือเปล่าสองข้อหลักๆนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเตรียมรับกับภาวะความเสี่ยง
่ ใช่
อย่างเช่น
ยังไงก็มี
ยังไงก็มีไม่ใช่ใช่คือถ้าอย่างสมมติทำยังไงถ้าบริษัทไม่มีรายได้
จะมากจะน้อย เออ
ทำยังไงถ้าเกิดมันเกิดเว้นช่วงขึ้นมา
แกปนี้มันยาวมาเลยอ่ะไม่ต้องไรโควิดที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอย่างเงี้ย
อ่าใช่ ใช่แต่ว่า น้องในทีมอ่ะเขาก็ยังต้องกินต้องใช้ถูกไหมเขาแล้วเขาก็คาดหวังว่าบริษัทจะจ่ายตังค์ให้เขาตรงเวลาใช่ไหมล่ะก็คือนกก็เลยต้องบอกว่าถ้าเราไม่มีเงินมาสำรองตรงนี้ให้เราแจ้งคนในทีมล่วงหน้า
เออ ถูก ตรงตรง
ตรงๆว่าบริษัทขาดสภาพคล่องนะ
อืม
พี่อนุญาตถ้าหนูจะไปทำงานที่อื่น
อื่นๆใดๆ
ใดๆเพิ่มเป็นรายได้เสริมหรือพี่อาจจะขอจ่ายช้านะเป็นช่วงวันนี้วันนี้เพราะว่าลูกค้าเขาขอ
อืม อืม
delay อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ต้องคุยกันให้ชัดเจนใช่
บอกกันตรงๆแล้วถ้าเขารับไม่ได้ก็ไม่ต้องไปโกรธกันคือแต่ละคนเนาะความฟิกซ์มันไม่เหมือนกันน่ะ
ใช่ ความจำเป็น อืม ใช่ค่ะดังนั้นก็เลยบอกว่าทุกอย่างเนี่ยบางทีต้องมีเงินสำรองเผื่อไว้
อืม
หรือไม่ก็คือต้องมีคนที่เราคิดว่า จะไปเอาตังค์เข้ามาได้อะอาจจะเป็น
อันนี้พูดกันอย่างตรงๆอะเนาะ
อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นใครก็ได้อะไม่รู้ว่า
ไม่รู้อะแบบว่าแหล่งเงินทุนของเรา
ใช่จะไปทำยังไงถ้ามันเกิดเหตุภาวะฉุกเฉินเข้ามาจริงๆอืม
อืม อืม นะคะก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังไว้ส่วนสำหรับสายร้านอาหารนะคะสิ่งที่ควรระวังก็คือคุณอย่าลืมคำนวณค่าแรงตัวเอง
ใช่
กับค่าเช่าที่ไปด้วยนะคะเพราะว่าบางร้านนะคือแบบโอ้โหที่ดีที่สวยแน่นอนที่ดีคือแพง
ถูกต้อง
ทำเลดีคือมากับความแพงความแพงคุณต้องขายสมมติคุณขาย อะไรดีข้าวมันไก่แล้วกันข้าวมันไก่ข้าวมันไก่แบบไฮไฮเลยแพงๆเนี่ยก็ต้องระดับขึ้นห้างใช่ไหมถ้าระดับธรรมดาสับไก่กัน50-60
อ่า ค่ะ
บาทเนี่ยคุณต้องสับไก่กี่ตัว
ใช่
เปิดวันละกี่ชั่วโมง
ใช่
ชั่วโมงละได้กี่จานคือมันต้องคิดกันอย่างนั้นบางคนรู้สึกอุ้ยทำเลดีเอาไว้ก่อนลืมไปว่าแล้วมันยังต้องมีค่าอะไรนะค่าลูกจ้างค่าอะไรบางคนตัดค่าแรงตัวเองทิ้งไปเลย
ใช่ อ่า ใช่
อย่างเงี้ยก็มีอย่างนกทำงานนกมีเงินเดือนให้ตัวเองไหม
มีค่ะ
ใช่ไหมมันต้องมีคุณ
ใช่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละค่ะที่น้องบอกว่าธุรกิจเล็กๆหรือว่าธุรกิจร้านอาหารเนี่ยดูเหมือนเปิดง่ายเปิดง่ายมากแต่ก็ไปเร็วเหมือนกันเพราะว่าบางก็ต้องย้อนกลับมาเรื่องวิจัยอีกว่าบางคนไม่ได้ทำวิจัยตลาด
แล้วไปเร็ว ใช่ อืม
ไม่รู้ว่าคนแถวนั้นน่ะคือบางทีตอนเช้าดูว่าคนเดินกันคึกคักเลยคนแน่นเลยแต่แน่นถึงแค่9
อืม คนแน่นคนแน่นจังเลย
โมงพอ
หมดแล้วค่ะ
<laughs> ใช่
หมดแล้วค่ะ
ใช่
หรือว่าเนี่ยมันจะมีโซนแบบปราบเซียนเนาะตลาดแถวบ้านอย่างเงี้ยเป็นโซนหมู่บ้านค่ะตอนเย็นเขากลับบ้านนอนกันหมดแล้ว
อ่า ค่ะ ใช่
ไม่มีใครแวะซื้อของ
ถูกต้อง
ทั้งที่คนพลุกพล่านอุ้ยหมู่บ้านเยอะตรงนี้มันต้องขายได้มันปรากฏว่ามันเป็นหมู่บ้านในระดับที่เขาไปซื้อของในห้างอ่ะ
เออ ใช่
เขาไม่แวะตลาดไง
เขาไม่แวะตลาดใกล้ๆเออ
เออแต่เวลาไปขายใครอุ้ยหมู่บ้านเยอะอ่ะก็ทุกคนก็อยากขายของกินปรากฏว่ามันไม่ใช่
ใช่
target
ใช่ดังนั้นก็คือเนี่ยแหละถ้าหากคุณไม่อยากที่จะมีความเสี่ยงเนี่ยคุณสามารถที่จะโอเค
เออ
อาจจะไปนั่ง observe ก่อน
ทั้งในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน
อ่าใช่ใช่นั่งดูถ้าคุณไม่ได้จ้างบริษัททำวิจัยนะ
อืม
คุณก็ดูระยะเวลาที่แตกต่างกันดูลูกค้าเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นคุณแม่เลี้ยงเป็นคุณแม่ที่มีลูกไหมอะไรไหมเด็กๆมากันเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เด็กๆมากัน หรือเป็นครอบครัวคู่รักอะไรว่าไป
อ่าอย่าเพิ่งตัดสินใจรีบเปิดเพราะว่าเสียตังค์โดยใช่เหตุกันก็เยอะเราเจอเพื่อนๆเราที่เสียเงินตรงนี้เยอะ
ใช่ ใช่ นี่คือที่บ้านทำร้านกาแฟร้านอะไรอย่างงี้เนาะก็จะมีคนมาถามอยู่เรื่อยๆก็อย่าลืมคำนึงถึงความ ระยะยาวด้วยเพราะว่าร้านมันเรื่องสม่ำเสมอค่ะคุณมีลูกจ้างคุณก็ต้องจ่ายค่าแรงเขาสิ่งที่คุณทำไม่ไหวขอความช่วยเหลืออย่าเพิ่งคิดว่าฉันก็ทำเล็กๆก็อยู่ในบ้านเปิดอาทิตย์หนึ่งมี7วันปิดไปสัก4ปิดวันไหนบ้างก็ไม่รู้อะไรเงี้ยมันก็เป็นจุดบอดเหมือนกันโอเคมันอาจจะเป็นจุดแข็งในช่วงแรกๆที่คนรู้สึกว่ามันเก๋แต่ว่าความแน่นอนความสม่ำเสมอยังไงก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการไม่ว่าคุณจะอยู่ในธุรกิจอะไรก็ตาม
อ่า ใช่ค่ะ
ความเชื่อถือได้อะไรต่างๆนะคะก็ถือว่าเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆเบื้องต้นที่นักลงทุนทุกๆท่านไม่ว่าจะลงทุนในสายไหนเนี่ยควรจะมีข้อควรระวังตามนี้นะว่าความโปร่งใสความน่าเชื่อถือนะคะคำนวณรายได้รายรับแผนสำรองแผน
ใช่ อ่า
A แผน B อันนี้ต้องมีไว้นะ
ค่ะ
หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับลูกอีช่างเก็บใน EP นี้ EP หน้าค่ะ ทางของฉันทางของเราเลยแหละ ไม่ใช่เรื่องการแสดงไม่ใช่เรื่องวิจัยแต่เป็นเรื่องมูเตลู เราจะมากันแล้วยังไงใน EP หน้าจะมูกันยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ